โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็รบกวนฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับผมด้วยนะครับ
โอเคครับผมก็สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะ พบกับผม Beemgaming Chanel เช่นเคยผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแจก mod ในเกม Gta San กันเช่นเคยผมมาโอเคนะ mod ที่จะมาแจกวันนี้ก็เป็น mod เกี่ยวกับ mod แคมปิ้งนะ ที่ผมได้เล่นไปเออคลิปก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะ ก็คือ Gta San Real Life เออไปเที่ยวแคมปิ้งนะก็จะเป็น mod ตัวนั้นนั่นเองโอเค mod คลิปที่แล้วเลยที่เราได้ไปเที่ยวแคมปิ้งกันนะผมโอเคนะ เมื่อเราติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ไปจุดตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมแน่นอนนะ มันก็จะอยู่ตรงภูเขานะ ถ้าจำไม่ผิดก็จะอยู่โซนนี้นะคุณผู้ชมโอเคไปเลยอ่ะ teleport ไปโอเคไปเลย ส่วนลิงก์โหลดอะไรก็จะอยู่ใต้ในคอมเมนต์นะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้โอเคประมาณนี้อ่ะเมื่อเรามาถึงนะ ก็จะอยู่ข้างหน้าเรานะคุณผู้ชมโอเคผมก็ขออนุญาตบินไปละกันโอเคคุณผู้ชมบินไปเลยอ่ะเดี๋ยวๆว่าแต่โหมดซูเปอร์แมนอยู่ไหน โอเคทำไปโหมดซูเปอร์แมนคุณผู้ชมมันจะเป็นโหมดทีโอที่เราบินได้นะเดี๋ยวขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งอ่าเจอแล้วโอเคกดไป โอเค จุด mod เราก็จะอยู่ข้างหน้านะคุณผู้ชมโอเคก็จะอยู่บนเขาลูกนี้แหละโอเคก็จะอยู่ข้างหน้าเราเองอ่ะโอเค ซี เจ ขออนุญาตเป็นซูเปอร์แมนบินไปก่อนโอเคคุณผู้ชม <laughs> ทำไปโอเคก็จะอยู่ข้างหน้าแล้วนะโอเค เรามาตรงเส้นถนนเส้นนี้นะเราก็จะเห็นรถข้างหน้านี่เองโอเคถ้าลง mod ติดนะคุณผู้ชมโอเคก็จะมีพวกเต็นท์พวกอะไรต่างๆ ก็ผู้คนต่างๆ มากมายนะคุณผู้ชมโอเคนี่ก็จะเป็นผู้คนเหมือนบรรยากาศตอนที่เราเออมาแคมปิ้งกับชาวแก๊งกันนะคุณผู้ชมเคก็จะมีประมาณนี้นี่ก็จะมี เออ ผู้คนมานั่งเล่นอะไรต่างๆนะคุณผู้ชมเคแล้วก็จะมีไอ้เมาเหล้าอันนี้ <laughs> จำก่อน part ที่เราจำได้เคอ่ะมาคราวนี้มันก็ยังเมาค้างอีกชิบหายทำไปโอเคก็มีประมาณนี้นะสำหรับ mod แคมปิ้งนะเผื่อคุณผู้ชมอยากได้ไปเล่นนะคุณผู้ชมเคแล้วก็ส่วนการติดตั้งอะไรนะ เดี๋ยวผมจะเออเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ เข้าไปดูใน Facebook เอาก็แล้วกันนะสำหรับการติดตั้งนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันไม่เออสามารถติดตั้งใน YouTube ได้นะ เพราะว่าผมเคยลงไปแล้วแล้วคลิปติดเหลืองนะมันปิดการมองเห็นนะคุณผู้ชมโอเค ก็ขอให้คุณผู้ชมเข้าใจด้วยนะสำหรับการติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้เออเข้าไปในแฟนเพจ Facebook ผมก็แล้วกันนะคุณผู้ชมเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคอมเมนต์อีกทีนะคุณผู้ชมโอเคสำหรับการติดตั้งเนี่ยโอเคแล้วก็ mod นะก็จะอยู่ใต้คอมเมนต์นะคุณผู้ชมโอเคก็สามารถโหลดได้เลยโอเคก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันโอเคคุณผู้ชมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่มาแจก mod กันคุณผู้ชมโอเคอะแล้วก็ห่างหายกันไปนานเลยช่วงนี้โอเคคุณผู้ชมเนี่ยจากคราวที่แล้วเนี่ยไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนเลย ผมก็ได้ลงคลิปเออ Gta San Real Life ไปคลิปก่อนหน้านี้นะ ก็มีประมาณนี้แล้วกันโอเค โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่การแจก mod อะไรต่างๆนะคุณผู้ชมโอเคก็เผื่อคุณผู้ชมอยากเล่น mod นี้นะคุณผู้ชมก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันโอเคสำหรับ mod ตัวนี้นะโอเคก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคุณผู้ชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด sub แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเลยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับซีเกจุ๊บๆ bye ครับบ๊ายบาย